คนลืมกินหรือเปล่าคะ
นะครับเป็นขาเป็นนะครับเป็นแล้ว
ร้านราคาเท่าไหร่ครับ ข้าวมาส่ง
แลนมาแลนมา
จะไม่กินมาบัดนี้ จะไม่กินมาบัดนี้
ก็ลูกเอามาเอาไว้จะมาล่าเอาเด้อ คอยเอามาไหว
อันนี้มันฝ่ายแล้วบัดนี้
ลุงครับไปรับ
ครับ เค้กมาอีกแล้วพี่น้องเลย
มาแล้วมาแล้วเขาก็ได้มา สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณกีน้องนิว
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะลุงพล
พี่เกียร์อัน บ่มีเงินปานนั้นบ่ครับ เบิ่งดูส่งเมียขาดก็บ่ซื้อให้ไหม
โอ้ย
เบ้าบาป อันนี้
เจตนา
สวัสดีปีใหม่นะคะลุงพลอันนี้เค้กนิวทำเองก็ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เช่นกันครับ
มีความสุขมากๆค่ะลุง
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ร้านกาแฟกกอกนะครับ
ค่ะ
ยอดขาย ปังๆนะครับ
ทะลุล้านไหมคะลุงปีนี้
ครับ
ทะลุล้านไหมคะโอ้ยหวังเยอะขอบคุณค่ะ
ระวังหลานทะลุนะครับ
เยอะมันมัน
อ่า
แล้วนี่เดี๋ยวมอบเลยยัง
นี่นี่
มา
ลุงไปดูหลังรถด้วย ให้ลุงไปรับหลังรถด้วย จะเป็น เอฟ ซี ของแอชชีปากแปรนะคะลุง
แล้วก็นอร์เวย์
แล้วก็ ของนอร์เวย์
ครับผม
ขอให้
เอออเมริกา
ใช่ใช่ใช่
โทรศัพท์ก็ว่างนะยาบเฮียเนาะจะโอ้ย มันเป็นลุงมองนะฮัน หลุดมือซะละ
ขอแรงหน่อยเด้อขอแรงหน่อยเด้อ
สลายครับ
อันนี้จะเอามาสมทบให้ลุงเลี้ยงยูทูบเบอร์แล้วก็ชาวบ้านที่มาหาลุงกินมื้อเย็นนะคะ ทั้งหมดนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวแรง
เอาเอาไปไว้อย่างเดียวละบัดนี้
นี่แหละ โดนนี่แล้วนะครับ
โต๊ะนี่บ่
ครับเอาไปโต๊ะเขียวก็ได้
โอเคนะครับได้รับเรียบร้อย
มาเยอะนะคะวันนี้ ยำหมูยออีกหนึ่งหม้อ เอายกลงเลย มีที่เก็บไหมเอ่ย
โทษนะครับใส่โต๊ะสีเขียวเขียว
ได้ค่ะได้โต๊ะใดก็ได้ค่ะ
จาก เย็น กินเลี้ยง เปิดแล้วก็
มามามา
สองคน
นะคะ อันนี้ก็ถ้วยโฟมเอาไว้ให้ลุงใช้แจกอยู่นี่แหละ
เอาไว้เลยเอาไว้นี่เลย หมดแล้วล่ะรถท้ายแล้ว ด้วย
มาถึง
ไว้ดูเลย ไว้นู่นเลย เรารถไปจอด เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
แต่ขากล่องครับสบายนะ
มาได้ตามมากินอย่างนี้เด้อยายเด้อ
สื่อซะบ้าง
วันลุงเลย มาเลยมาพุงก็ได้เนาะ ไปมาเลย เอาพุงก็ได้จ้าลูก
เอาพี่ธนวัฒน์เอา อีกหม้อหนึ่ง
ทั้งวันมันจะมา
ซิมก่อนไหนบ่ครับผม
ได้ค่ะ
ซิมก่อน เลยไม่ต้อง รักกินลูกชิ้นเพิ่นนะ
ตั้งนี่ก็ได้
นี่
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าครบเช็ด
ก็ต่ำ ต่ำยัดมากินเอาไว้นะครับ เอาไว้ให้ละครับ
นี่เป็นร้านกาแฟคุณกี่นะคะ เพื่อนมาทำอาหารมาเลี้ยงยูทูบเบอร์ตอนเย็นนะคะ
ตักตัก
มอบมอบให้กับลุงพลเพื่อเลี้ยงปีใหม่นะคะ บ้านลุงพลตอนเย็นค่ะ
อยากกินและเด้อ เอามาให้แล้ว
มีเอสชิดปากแปรจากนอร์เวย์นะครับ แล้วก็จากอเมริกานะครับ
จะจะไอชิปากแปรไอชิปากแปร
รวมเลยนะครับ วันนี้
กี้สวัสดีครับ
สองสวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
รับเรียบร้อยนะครับ
เอฟ ซี ของอาชีพปากแปรนะคะ
ก็ ถ้าใครหิวก็กินเลยเด้อ
ครับบุฟเฟ่ต์เลยนะครับบุฟเฟ่ต์เด้อ
ไม่ต้องรอให้ป้อนนะจ๊ะ
มีเวลาป้อนแน่เนาะ
ผมจะตัด
เห็นเบียลุงบอกลุงบอกเฮ็ดเวียกเด้
เอฟ ซีนะคะ
ครับผมจะไปตัด
อ
เลี้ยงมา
ให้ไผ่ละเด่น
ผมที่ถามอยู่ไอ้สิคือปากแปร
ฮะ
เป็นจูครับ